ปั๊มมันก็เรียกปั๊มอะไรนะ
ปั๊มเนี่ยนะ
ใช่
พวกมันคล้ายๆกับไดโวเนี่ย
ใช่ปั๊ม DC ใช่ไหม
DC Channel ปั๊ม
ยี่ห้อนี้นะสเปคเท่าไหร่เนี่ยแปดร้อยห้าสิบวัตต์
ห้าสิบวัตต์
แล้วไอ้นี่ออกกี่นิ้วเนี่ย
สามนิ้วจริงๆท่อมันสองนิ้วครึ่งนะ
สองนิ้วครึ่ง
แต่เราเขาทำมาเพื่อใส่นี่สามนิ้ว
อ๋อ ต่อแผงนะ นี่บวกกับลบต่ออนุกรมเนาะ
ใช่ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็มันจะเหลือบวกกับลบ เพื่อที่จะไปต่อปั๊ม
รอไปก่อน นี่ต่อ ปั๊มเสร็จแล้ว อันนี้แผงกี่วัตต์นะ
สามร้อยสี่สิบวัตต์
สามร้อยสี่สิบวัตต์สองแผงเนาะ วันนี้จะลองสูบน้ำนะ ว่าจะได้ กี่ลิตรต่อนาที แดดกำลังแดดกำลังแรงนะครับ ใช่ใช่ เราจะลองปั๊ม ปั๊มน้ำซื้อมาใหม่นะครับปั๊มเป็นปั๊ม สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ ใช้แผงสองแผง แผงละสามร้อยห้าสิบวัตต์สองแผง กับปั๊มชา ยี่ห้อชาโน่ แรงดันไฟฟ้า ยี่สิบสี่ถึงหกสิบ โวลต์ แล้วก็ power อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ flow การไหลก็คือ สามสิบ ถึงหกสิบ T ทับ H ไม่แน่ใจว่าเกิด เป็นหน่วยอะไร จุ่มปั๊มให้ท่วมเนาะ นี่สายกี่เมตรนะ
ไอ้ตัวเนี้ยนะ ประมาณห้าสิบเมตร
ดูว่าจะ ไปได้ไกลแค่ไหนนะครับสายประมาณเมตร นี่ครับระยะ สาย เห็นยัง นี่นะครับสายให้ให้ตรง ต่อไปก็จะเสียบ แล้วก็แผงเข้ากับปั๊ม แล้วก็ น้ำ พุ่งครับตอนนี้น้ำแรงมาก โอ้โห
มีเสียงด้วย
ไปแล้วครับ ที่ความแรงของปั๊ม พอๆกับเครื่องเบนซิน เครื่องเบนซิน เลยนะครับความแรงของปั๊ม ครับนี่คืออัตราการไหลพอๆกับปั๊มเบนซินเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าต่อไปอีกก็ได้อีกนะเพราะว่ามันมันแรง น้ำมันส่งระยะไกล นี่คือท่อส่งน้ำ ก็ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ระยะส่ง
เป็นน้ำหมุนอ่ะ
ปั๊มต้องจุ่มลงไปอยู่
น้ำหมุน
ในน้ำ ตลอดเวลา นี่คือแผงสามร้อยสิบวัตต์สองแผงนะครับ ต่ออนุกรม แผงนี้มีสองเส้นใช่ไหมครับ แล้วก็ไป พ่วงเข้ากับแผงนี้หนึ่งเส้น แล้วก็ ออกจากแผงนี้หนึ่งเส้นมาเข้าปั๊ม แล้วปั๊มออกมาเข้าแผง แผงนี้ หนึ่งเส้นนะครับเป็นการต่ออนุกรม แล้วจบการทำงาน สามารถ ดูดน้ำ ในระยะไกลได้นะครับ ด้วยแผงโซลาร์เซลล์สองแผง โอเค ข้าวก็ประมาณนี้ตอนนี้แดดไม่มีนะครับ แดดไม่มีแดดโดนโดนเมฆบังนะครับ แต่ว่า ปั๊มก็ยังดูดไหวนะครับดู ความแรงของปั๊ม ส่งไป เข้าในป่านะครับในสวน โอเคครับ ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ในส่วนของ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ พลังงาน แสงอาทิตย์นะครับ โอเคครับ นำมาฝากท่านผู้ชมประมาณนี้ ในส่วนของช่อง Technician Channel ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Technician Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ